ทำยังไงให้ได้ที่ฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งวันนี้ผมจะมาให้คำตอบครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ แล้วการฝึกงานในมหาวิทยาลัยไม่ได้จำเป็นจะต้องรอปี สาม หรือปี สี่ นะครับ แต่เราอยากฝึกงานเพื่อพัฒนาความสามารถตัวเองเหมือนอย่างเรา เราเนี่ยฝึกงานตั้งแต่ปี หนึ่ง เลย สิ่งที่ทำให้เราได้เข้าฝึกงานตั้งแต่ปี หนึ่ง ในขณะที่เพิ่งเรียนวิชาเอกไปบางตัวเองเนี่ยก็คืออย่างแรกครับคือรู้ตัวว่าเราทำอะไรได้ครับ เช่น เรารู้ตัวว่าเราตัดต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอวิชาตัดต่อ แล้วเราก็มี port บางส่วนไปให้เขาดูครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาก็จะให้แบบว่าแนบเรซูเม่แล้วก็ใส่ไปเลยครับผลงานที่เราเคยตัดมันจะเป็นงานตัดมอมๆแมะๆก็ได้ แต่อย่างน้อยให้เขาดูว่าเราทำได้ครับ อย่างที่สองครับคือในเรื่องของการสัมภาษณ์ครับคือปกติแล้วครับถ้าเรามีเรซูเม่หรือมีผลงานบางส่วน เราจะโดนเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหมครับไอ้ตรงสัมภาษณ์นี่แหละครับคือ key สำคัญเลย คือการแสดงความมั่นใจในการพูดครับสิ่งที่เขาจะหวังกับเด็กปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเราไม่มั่นใจใช่ไหมแต่ถ้าเราพูดฉะฉานพูดจารู้เรื่อง ดูท่าแล้วน่าจะทำงานได้ เขาก็จะเอาเราไปฝึกงานครับการได้ที่ฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งไม่ใช่หมายความว่าเราจะทำให้ปีสามและปีสี่เราสบาย แต่นั้นหมายความว่ามันจะทำให้เราสามารถพัฒนาความสามารถได้อย่างก้าวกระโดด เพราะว่าเราลองโดดไปในสมรภูมิจริง ๆ ตั้งแต่ปีหนึ่งครับ